สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างคะ ไปทำงานกันหรือเปล่าคะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดระลอกที่สามนี่โหน่ากลัวมากเลยอะสำหรับแม่ก้อยเองก็มีทั้ง work from home แล้วก็ต้องไปทำงานที่ออฟฟิศด้วยในบางวัน เพราะว่างานของแม่ก้อยบางอย่างมันจะต้องใช้ข้อมูล แล้วก็ต้องใช้ฐานข้อมูลที่ออฟฟิศของแม่ก้อยอะค่ะ ไม่สามารถที่จะทำงานที่บ้านได้ รู้สึกมันประสาทเสียถ้าทำงานที่บ้าน เกี่ยวกับโควิดระลอกที่สามเนี่ยค่ะ มีเรื่องนึงที่สะเทือนใจแม่ก้อยนะคะ ก็คือว่านายแพทย์ของเราเนี่ยค่ะ เป็นคนไทยของเราเนี่ย ท่านเป็นนายแพทย์ท่านแรกเลยที่เสียชีวิตด้วยโรคโควิด ท่านเป็นนายแพทย์ที่เกษียณอายุแล้วนะคะ ท่านชื่อว่านายแพทย์ปัญญาหานพานิชพันธ์ค่ะ ติดเชื้อ COVID-19 เนี่ยค่ะ มาจากการตรวจรักษาคนไข้ที่ไปกินเลี้ยงโต๊ะแชร์มา หลังจากนั้นท่านก็พบว่าตัวเองติดเชื้อโควิดแล้วเข้ารักษา แต่สุดท้ายแล้วท่านก็ต้องเสียชีวิตและจากไปอย่างสงบ อย่างไรแม่ก้อยก็ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของนายแพทย์ปัญญาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ท่านเป็นนายแพทย์ที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อดูแลรักษาผู้ป่วยอย่างดีและจดจำผู้ป่วยได้ค่ะ ท่านมีคลินิกเป็นของตัวเองนะคะ ที่จังหวัดมหาสารคามหลังจากที่ท่านเกษียณอายุราชการจากการเป็นนายแพทย์มาค่ะ ต่อมานะคะ อีกข่าวหนึ่งที่ทำให้แม่ก้อยรู้สึกสะเทือนใจก็คือข่าวของคุณหยาดทิพย์ที่เธอท้องแล้วก็ติดเชื้อโควิด อันเนี้ยสะเทือนใจแล้วก็รู้สึกว่าลุ้นไปกับคุณหยาดทิพย์ด้วยอ่ะ ก้อยก็หวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แล้วก็ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ แม่ก้อยมีข้อมูลเพิ่มเติมมาฝากนะคะ อธิบดีกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขอะค่ะ นายแพทย์สมศักดิ์อัครศิลป์นะคะ ท่านก็แนะนำเอาไว้นะคะ ว่าหญิงที่ตั้งครรภ์นะคะ ควรที่จะไปฝากท้องอย่างปกตินะคะ แล้วก็ดูแลจะไปสอบถามกับคุณหมอที่เราฝากครรภ์เอาไว้นะคะ ท่านได้อธิบายเพิ่มเติมนะคะ ว่าผู้หญิงตั้งครรภ์นะคะ สองในสามจะไม่แสดงอาการความเจ็บป่วยที่รุนแรงมาก นอกจากว่าผู้หญิงตั้งครรภ์ที่ค่อนข้างที่จะหนึ่งมีโรคประจำตัว อาจจะเป็นเบาหวานอยู่แล้ว เป็นความดันอยู่แล้ว เป็นผู้หญิงที่อ้วน หรือว่าเป็นผู้หญิงที่มีครรภ์เป็นพิษ ในลักษณะนี้ค่ะ ความรุนแรงของโรคก็จะมีมากขึ้น ผู้หญิงในกลุ่มที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ก็จะต้องดูแลตัวเองให้ดีคอยหมั่นสังเกตอาการของตัวเอง แล้วก็คอยปรึกษากับสูตินรีแพทย์อย่างใกล้ชิดค่ะ กระทรวงสาธารณสุขอะค่ะ มีการติดตามหญิงตั้งครรภ์ที่ติดเชื้อโควิดจำนวน หกสิบ รายนะคะ ในทั้ง หกสิบ รายเนี่ย ไม่มีรายไหนที่จะเสียชีวิตนะคะ โดยส่วนมากแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก ไม่ได้มีการใส่ท่อหายใจ แต่ก็จะมีบางรายนะคะ ที่อาจจะเป็นปอดบวมบ้างค่ะ ท่านได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเอาไว้นะคะ ว่าเชื้อโคโรนาไวรัสเนี่ย ที่จะถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกมีอยู่ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั่วโลกเลยค่ะ นั่นก็คือว่าคุณแม่ที่ท้อง หนึ่งร้อย คนจะมีอยู่ สองถึงห้า คนที่จะมีเชื้อโคโรนาไวรัสเนี่ยไปสู่ลูกนะคะ แต่ถ้าดูในคลิปก่อนหน้านี้ค่ะ แม่ก้อยมีเล่าเรื่องของ ผู้หญิงที่ท้องในประเทศสิงคโปร์ค่ะ ขณะที่ท้องติดเชื้อโคโรนาไวรัส พอคลอดลูกออกมากลายเป็นว่าลูกมีแอนติบอดีอันนี้นี่คือว่าถือว่าโชคดีมากเลย ทีนี้กลับเข้ามานะคะ ในเรื่องของคุณแม่ที่ท้องและติดเชื้อไวรัสเนี่ย ตามสถิติอะค่ะ พบว่า สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของคุณแม่ที่ท้องอยู่แล้วติดเชื้อโคโรนาไวรัสตัวนี้จะคลอดลูกก่อนกำหนด หนึ่งร้อย คนอาจจะคลอดก่อนสัก สิบห้า คนประมาณนี้นะคะ แต่ว่าไม่มีข้อมูลไหนนะคะ ที่ยืนยันอย่างแน่นอนเลยนะคะ ว่าจะทำให้คุณแม่แท้งลูก แท้งลูกกับคลอดลูกก่อนกำหนดไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็สบายใจได้นิดนึงที่แม่ก้อยเล่ามาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของผู้หญิงที่ติดเชื้อโคโรนาไวรัส แล้วก็ท้องด้วยในประเทศไทย แต่เพื่อนรู้ไหมอะว่ามีบางประเทศอะที่เขาแบบ ดูน่าเศร้ามากเลยอะ อย่างเช่นประเทศบราซิล ประเทศบราซิลโดยปกติแล้วอะเขาก็เป็นประเทศที่ติดหนึ่งในสามของประเทศที่ติดเชื้อโคโรนาไวรัส หรือว่าไอ้ COVID -19 ของเราเนี่ยค่ะ มากที่สุดในโลกละ ดังนั้นมันก็ส่งผลให้ผู้หญิงที่ท้องในประเทศเนี้ย ก็ได้รับอันตรายได้รับผลกระทบต่อเชื้อไวรัสตัวนี้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นนะคะ รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขของเขานะคะ นายราฟาเอล พาเลนเต้ค่ะ เขาก็มีนโยบายขอร้องให้คู่สมรสเนี่ยค่ะ เลื่อนการวางแผนที่จะมีลูกในช่วงนี้ออกไปก่อน เนื่องจากว่าณปัจจุบันนี้ค่ะผลกระทบของเชื้อโคโรนาไวรัสที่มันกลายพันธุ์สายพันธุ์ พี หนึ่ง เนี่ย มันมีผลกระทบที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นสำหรับผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์ เพื่อความปลอดภัยของทั้งแม่แล้วก็ลูกเอง ใครที่มีแผนที่อยากจะมีลูกในช่วงนี้ก็ขอให้พิจารณาแล้วก็ขอให้เลื่อนออกไปก่อนค่ะ เพื่อตัวของครอบครัวของเขาเองแล้วก็ลูกของเขาเองนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ เชื้อโคโรนาไวรัสล่ะที่มันแพร่กระจายออกมาที่ไม่ใช่ระลอกนี้นะคะ ผลกระทบที่หญิงตั้งครรภ์ในประเทศบราซิลเกิดขึ้นนะคะ ก็คือมีผลกระทบที่แพทย์ต้องดูแลเป็นพิเศษ และว่ามีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นเนี่ย ในช่วงระยะเวลาที่เขาใกล้จะคลอด แต่ณวันนี้นะคะ สายพันธุ์ที่มันพัฒนาตัวเองไปมากยิ่งขึ้นน่ะ มันส่งผลทำให้ผู้หญิงที่ตั้งท้องอ่ะ เขาได้รับผลกระทบที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม จากแต่ก่อนเนี่ยผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับหญิงที่ตั้งท้องเนี่ย มันจะแสดงออกมาในช่วงที่ใกล้คลอด แต่หลังจากที่เจ้าไวรัสตัวนี้มันกลายพันธุ์มันพัฒนาตัวเองต่อสู้กับ โลกมนุษย์สิ่งแวดล้อมทั้งหลายแหล่ของตัวเองทุกๆวันนี้มากยิ่งขึ้น มันเลยทำให้สถิติของหญิงตั้งครรภ์ที่อยู่ที่ประเทศบราซิลเนี่ย ตั้งแต่ในช่วง สามถึงหก เดือนแรกของการตั้งครรภ์เลยนะคะ ที่แสดงความรุนแรงออกมา เขาก็เลยขอให้มีการวางแผนในการที่จะมีลูก ใครอยากมีลูกก็ขอให้เลื่อนออกไปให้ในช่วงของไวรัสตัวเนี้ยมันซา มันสงบ หรือไม่มันก็สามารถจะ control ได้ มีวัคซีนป้องกันได้อะไรประมาณนี้ค่ะ เชื้อโควิดกลายพันธุ์ พี หนึ่ง นะคะ ที่ประเทศบราซิลพบครั้งแรกที่เมืองมาเนาค่ะ แถบลุ่มแม่น้ำอเมซอน ในเชื้อนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากค่ะ เชื้อตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญในการแพร่กระจายโควิดที่ประเทศบราซิลในระลอกที่สองนี้ ความรุนแรงของเจ้าเชื้อนี้นะคะ ส่งผลทำให้คนในประเทศบราซิลเนี่ยเสียชีวิตลงไปด้วย COVID-19 ถึง สามแสนห้าหมื่น คนเลยค่ะ ไม่น้อยเลยนะ เยอะมากเลยอะ แล้วอยากจะบอกว่าใครอย่าคิดว่าตัวเองอะแข็งแรงยังหนุ่มยังสาวนะ เจ้าเชื้อโควิด พี หนึ่ง ตัวเนี้ย ปัจจุบันเนี้ยที่ประเทศบราซิลอะค่ะ มันติดแล้วมันแพร่กระจายมากขึ้นจากสถิติอะ มันแพร่กระจายแล้วมันติดให้กับคนกลุ่มหนุ่มสาว แล้วคนที่มีอายุต่ำกว่า สี่สิบ ปีมากขึ้น และที่สำคัญมากกว่าครึ่งหนึ่งที่ติดเนี่ย อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ค่ะ ปัจจุบันนะคะ ประเทศบราซิลอะค่ะ ทางโรงพยาบาลของเขาเองอะ ก็ยังมีข้อจำกัดในการที่จะรับผู้ป่วยไปรักษา เครื่องช่วยหายใจของเขาก็ไม่พอ โรงพยาบาลบุคลากรที่จะรับคนที่มารักษาด้วยโรคโควิดตัวเนี้ยก็ยังไม่พอ ทางบราซิลอะค่ะ ก็เลยขอให้นานาชาติอะค่ะ ช่วยเขาในการที่จะส่งเครื่องมือหรืออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับประเทศของเขาเพื่อที่ใช้รักษาประชาชนของเขาต่อไปอะค่ะ โอ้ย ฟังแล้วก็ เนาะ อยู่ประเทศไทยเราพยายามรักษาตัวเองให้ดีๆนะคะ อย่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยง อย่าทำอะไรตามใจตัวเองเนาะ